สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะโป๊ตมาลบบัญชีที่ Youmetalks นะคะ ก่อนจะลบมาให้ดูว่ามีข้อความส่งมาว่ายังไงบ้างนะคะโป๊ตไม่ได้เสียเงินนะคะโป๊ตตอบใครไม่ได้แล้ว คนนี้ส่งข้อความมาเยอะแยะเลยนะคะ คนนี้บอกว่า What part of the body do you want to touch most every night? คนที่ถามเกี่ยวกับร่างกายเนี่ยโป๊ตไม่คุยนะ ไม่ว่าจะเป็นชาติอะไรนะคะ คนเหล่านี้นี่เป็นคนมาเล่นเฉยๆ ไม่ได้จริงจังนะคะ Do you think you and I can take a trip together in the future and what country would you like to go to with me? คนนี้ครั้งแรกพูดไม่ดีสำหรับโบ๊ทแล้วก็ต่อมาข้อความนี้ดีนะคะ ข้อความนี้แปลว่า คุณอยากจะไปเที่ยวที่ไหนหรือเดินทางไปที่ไหน คิดว่าจะไปด้วยกันกับผมเนี่ย ได้ไหม ในอนาคตแล้วประเทศไหนที่คุณอยากจะไปกับผมนะคะ My greatest commitment is to make you happy and for you to quality and for you to be quality qual <laughs> and for you to be equally reciprocal ผมไม่รู้จักคำว่า reciprocal and tell me are you ready for that? เขาบอกว่าในการรักษาคำมั่นสัญญาเนี่ย commitment นะคะ เป็นการรักษา เป็นการผูกพัน เป็นการตกลงตกปากรับคำนะ ว่าฉันจะทำให้คุณมีความสุข มีความเสมอภาค reciprocal อันนี้ไม่รู้แปลว่าอะไร แล้วเขาบอกว่าคุณพร้อมหรือยังนะคะ แล้วเขาก็บอกมาอีกว่า what would you like to try from me and what have you always seen? ก็บอกแล้วคุณอะอยากจะพยายามอะไรจากฉันสักอย่างหนึ่งนะ คนนี้ผ่านไปปุ๊ตอบใครไม่ได้แล้ว แล้วก็ไม่ได้อยากตอบด้วย <laughs> อันนี้ไม่มีอะไรนะคะ นี่เป็นข้อความเดิม คนนี้บอกมาว่า What do you think if you send them to me here to make it more special and intimate between us? Do you dare or are you afraid? อันนี้โบ๊ทพูดไปแล้วคราวที่แล้วนะคะ ก็ส่งมาให้ฉันที่ตรงเนี้ยก็บอกโพสไปแล้วในโปรไฟล์ไง ให้ส่งมาส่วนตัวเราจะได้มีความใกล้ชิดสนิทสนมการ intimate เนี่ย คือมีความสนิทสนมใกล้ชิดนะคะ คุณกล้าไหมผมไม่สนใจนะคะ คนท้าทายหรือคนที่คุยเรื่องรูปร่างนะคะ คนเหล่านี้ไม่จริงจังนะคะ ไม่มีอะไรอะดูเมลซิมีเมลอะไรไหมที่โบ๊ทตอบไว้นะคะ ไม่มีอะไรเข้ามาเพราะโบ๊ทไม่ได้เข้ามาเล่นนะคะมาลบกันโบ๊ทเข้าไปลบข้อมูลของตัวเองก่อนจะลบรูปภาพได้ไหมนะอ่าลบได้นะคะ delete ให้หมดเลย ปกติเวลาโบจะลบข้อมูลอะไรก็ตามนะคะ ที่อยู่บนเว็บไซต์เนี่ย ถ้าโบเอาข้อมูลออกได้โบจะมาลบเอาออกก่อนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพเลขที่บัญชีเลขที่บัตรเครดิตหรืออื่นๆนะคะ ทุกเว็บเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเว็บอะไรนะคะ ไม่ใช่เฉพาะเว็บเดทนะ แล้วโบก็จะเอาข้อมูลออกด้วยนะคะ ใส่ข้อมูลมั่วๆไป เมื่อกี้เห็นแวบๆมีข้อความส่งเข้ามาตอนไหนเนี่ยเขาส่งมาอีกว่า today I woke up with a coughing that hard to explain but easy to feel if you around are you coming <laughs> คนนี้ก็พยายามจีบอยู่นั่นแหละ แต่เขาไม่ได้จีบจริงหรอกนะ เขาบอกว่าเขาตื่นมาในความรู้สึกที่เหมือนมีความสุขสักอย่างหนึ่งอะนะ ที่อธิบายไม่ได้นะ แล้วก็รู้สึกว่าคุณเนี่ยอยู่ข้างๆฉันนะคะ อยู่ข้างๆผมนะ คุณจะมาไหมล่ะ คือกำลังมีอารมณ์นั่นแหละ ฉันกำลังจะลบบัญชีฉันแล้วจ้ะเธอ หาก่อน อันนี้คือ deactive นะคะ deactive ก็คือ ปิดเอาไว้ชั่วคราวนะคะกดเอาอีเมลออกก่อน อ๋อ ไม่ต้องเชงก็ได้ เพราะจะ delete เลยนะนี่ delete my information คือข้างล่างนะ เอา deactive ก่อน เขาให้ใส่ password นะ อ่ะแล้วถ้าจะ delete เข้าไปดูก่อนว่า delete ได้ไหม ถ้าเราปิดชั่วคราว เราสามารถจะกลับเข้ามาได้นะคะ เขาบอกให้บัญชีเราเปิดอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้จะลบเลยนะคะ เข้าไปที่ setting แล้วก็ delete ไปเลยนะคะ เขาบอกว่าคำร้องขอที่ลบได้ส่งไปที่อีเมลแล้ว เขาบอกว่าคำร้องขอที่ลบเนี่ยจะติดต่อไปที่อีเมลคุณภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ โอเค จบ อ๋อ เรา delete แล้วเรา deactivate ดีกว่า เอาใหม่ เขาไม่ได้ลบให้เราทันที เพราะฉะนั้นเราต้อง deactivate ด้วยไหม ไม่ต้องนะคะ เขาไม่มีปุ่มให้เรา deactivate ก็ไม่เป็นไร เรารอ รอให้เขาลบเราออก ไม่ receive notification เขาบอกว่า don't sell my personal info นะ request อ่ะ send request อย่าไปขายข้อมูลฉันนะ <laughs> เท่านี้ remove content ไม่มีอะไร เท่านี้นะคะ หลังจากลบนะคะ เว็บจะไม่ลบให้อัตโนมัตินะโพสลองเข้าดูนะคะ สองวันแล้วยังเข้าได้อยู่ โพสมาดูว่าทำไมล่ะ เขาบอกว่าให้ไป confirm ที่อีเมลตัวเองนะคะ ที่เราใช้ลงทะเบียนเพื่อจะลบนะคะ เข้ามาดูนะคะ ตรงนี้นะคะ เขาบอกว่าเสียใจจังเลยที่คุณจะจากไปเนี่ย ให้คิดใหม่อีกรอบไหม ฉันให้คุณ สิบ chat gem ก็คือให้ สิบ แต้มนะ เอาไว้แชทนะ เอาไหม แต่ถ้าเรายังยืนยันนะคะ ให้เราตอบไปในอีเมลนี้ว่าไม่ละฉันยืนยันว่าฉันจะลบนะคะ ตอบไป ของโปอยู่ใน junk นะคะ เป็นอีเมลขยะตอบไม่ได้ โพสก็จับไปไว้ในกล่องอีเมลนะคะ เพื่อจะได้ตอบได้ ของคุณถ้าอยู่ในอีเมลขยะ ก็ต้องเอาไปไว้ในกล่องอีเมลธรรมดาก่อน แล้วถึงจะตอบได้นะคะ กดที่ปุ่มตอบก็คือ reply นะคะ แล้วก็บอกไปว่า yes I confirm to delete the account แล้วก็ส่งเลย แล้วก็รอดูจากนี้นะคะว่าเขาจะอีเมลยืนยันมาอีกหรือเปล่านะคะ